กันพวกเจ้าทั้งหลาย คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นนะจัดมาของขวัญนะ หนึ่งคำถามนี่ก็เข้ามากันเยอะแยะผมก็งงไม่รู้จะเข้ามาทำอะไรกันเข้ามาก็ไม่ถามก็งงเหมือนกัน นะ เอาเร็วเข้ามากันแล้วก็นะจัดของขวัญแล้วก็ตั้งคำถามได้เลยเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง10 นาทีก็ออกละ นะ มีคนตั้งคำถามกับผมว่าอะไรรู้ไหมอาจารย์ ภัยเศรษฐกิจมันจะดิ่งเหวขนาดไหน ก็บอกว่ามันดิ่งเหวแน่ อ๋อก็ส่งเป็นหัวใจส้ม ดอกกุหลาบหรือว่าแผ่นยันอะอย่างละ1 เหรียญอะไม่ได้ว่าอะไรนะ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังอะว่า บางคนก็ให้โดนัทผมมา10 อันอะไรเงี้ยแล้วแต่คนชอบแล้วกันนะผมก็บอกแล้วเอามาแล้วนะ มาแล้วนะ1 ดอกกุหลาบนะพิมพ์มาเลยครับชื่อเล่นแล้วตามด้วยคำถามนะครับนะขอบคุณครับ1 ดอกกุหลาบ จัดเข้ามานะอย่างที่เล่าอ่ะว่าภัยเศรษฐกิจมันแรงขึ้นแล้วต่อไปอ่ะคนจะตกงานกันเยอะ คนตกงานกันเยอะเพราะอะไรเพราะภัยเศรษฐกิจมันลามพอมันลามไปมากๆๆๆเนี่ยมันไม่ใช่ลามแค่บ้านเราอย่างเดียวนะมันลามไปทั่วโลกเลย ญี่ปุ่นน่ะค่าเงินตกหนักในรอบ32 ปี ฟังจากข่าวนะทองอ่ะ ขอบคุณนะครับสำหรับ ดอกกุหลาบพิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยคำถามเข้ามาได้เลย อย่างที่เล่าอ่ะบอกว่าภัยเศรษฐกิจมันแรงมันแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะทำไมมันแรงขึ้นล่ะเพราะว่าเงินมันเฟ้อโบ จะรอดจากภัยเศรษฐกิจได้อย่างไรคะ ยังมี กินมีใช้ค่ะ ให้ยังมีกินมีใช้ภัยเศรษฐกิจมันแรงถ้าอยากจะรอดจากภัยเศรษฐกิจให้ไปสวดพระคาถาเงินล้านแล้วก็พยายาม ในที่นี้คือพยายาม save การใช้เงินออกให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ พยายามวางแผนการใช้เงินเหมือนกับเงินประจำวันอย่างเงี้ยสมมุติเรามี100อย่างเงี้ยเราพยายามเก็บให้ได้20 บาททุกวันอ่ะหรือไม่ถึง20ให้ได้10 บาทก็ยังดีว่าตามจริงนะ ว่าตามจริงพยายาม save เงินให้ได้อะพยายาม save เงินเข้ากระป๋องกระปุกใส่เงินให้ได้หรือพยายาม save เงินเข้าบัญชีให้ได้เหมือนกับว่าได้มา10,000อย่างเงี้ย เก็บสัก1,000อย่างเงี้ย 10% อ่ะหักออก 10% ให้ได้อ่ะถ้าหักออก 10% ไม่ได้มันก็จะลำบากไปเรื่อยๆๆนี่พูดไปตามหลักความจริงนะคุณโบนะสมจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวานสเพยคาปรายันติพรหมาคุณกิฟถามว่าอะไร กิฟ คนเก่าที่นึกถึงตอนนี้เขาตัดจบกันจริงไหมคะผมไม่ดูเรื่องตัดจบแต่จะดูให้ว่าเป็นยังไงยังไม่มีการตัดจบอ่ะมันเคว้งอยู่แบบนี้ในที่นี้ก็คือว่าเขายังไม่จบอ่ะคุณเพียงแต่ว่าความรู้สึกคุณอย่าไปตัดอ่ะเขามันไม่มีการตัดแต่แค่เพียงว่าเขาจะมาเมื่อไหร่เท่านั้น ไพ่มันบอกสถานะยังคงอยู่นะคุณกิฟต์นะไพ่บอกสถานะยังดำ